ริญพรครับญาติโยม อาตมาพระฐานกโรนะครับ ก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ก็เดินไปนั่งไป ก็คิดได้ถึงประโยคประโยคหนึ่งว่า จงทำตัวให้บริสุทธิ์ จนผู้บริสุทธิ์เห็นว่าเราบริสุทธิ์นะครับ อาจจะฟังดูแบบ เอ๊ะ มันก็ไม่น่าจะยากนะครับ ความบริสุทธิ์ของเราก็บริสุทธิ์ทั้งกาย บริสุทธิ์ทั้งใจ การพูด การปฏิบัตินะครับ แล้วก็การคิด แต่สิ่งที่ดีๆ ทำแต่สิ่งที่ดีๆ จนผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เห็นว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เราก็ต้องหมั่นฝึก เราก็ต้องหมั่นทำทุกวัน เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสะอาดหมดจด ไม่มีมลทินนะครับ ให้บริสุทธิ์ มันก็อาจจะมีดำบ้าง ด่างบ้างนะครับ สีเทาบ้าง สีหม่นบ้าง แต่เมื่อเราคัดกรอง เมื่อเราไตร่ตรอง เมื่อเราพิจารณา ปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา จากที่เป็นสีเทา จากที่ขุ่นมัว ก็จะเริ่มใสขึ้น สว่างขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น กระจ่างขึ้น มันไม่ได้อยู่กับใครที่จะมาแนะนำเรา ให้ทำอย่างนั้น ให้ทำอย่างนี้ มากกว่าตัวที่เราจะลงมือทำนะครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำ ต่อให้เขาแบบแสดงให้เห็นถึงอภินิหาร หรือแสดงให้เห็นสิ่งอัศจรรย์ต่างๆ ถ้าเราไม่มีความเชื่อ เราไม่มีความศรัทธา เราไม่อยากปฏิบัติตาม สิ่งดีๆ เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะบังเกิดขึ้นกับเราได้นะครับ ดังนั้นแล้วตัวเราเป็นที่ตั้งของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เราทำ เริ่มจากทีละเล็กทีละน้อย จาก 0 ไป 1 ไป 2 ไป 3 ทำไปเรื่อยๆ เราไม่ได้มีจุดประสงค์แค่ถึง 10 แล้วเราหยุด แต่เราพยายามทำให้ถึงจนสิ้นสุดแห่งการเดินทางชีวิตของเรา บางทีมันอาจจะใช้เวลานานนะครับ ว่าเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่เราจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง เมื่อใดแล้ว ผู้บริสุทธิ์จะเห็นว่าเราบริสุทธิ์ อาตมาก็ตอบยาก เพราะว่าอาตมาเองก็กำลังฝึกตัวเองให้เป็นผู้บริสุทธิ์ และหวังว่าผู้บริสุทธิ์จะได้เห็นอาตมาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เจริญพรครับ